สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางเทียข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้มีข่าวมาแจ้งกันอีกเช่นเคยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ผุดแคมเปญนะคะ กระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ หลังพบว่ามีผู้หญิงไทยนะคะ อายุ 29 ปีได้ติดเชื้อโควิดค่ะสำหรับแคมเปญนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นั้น มีอะไรมาสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ก็มีผู้ที่สัมผัสนะคะ เสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำมากกว่า 300 กว่าคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทำให้สร้างความวิตกกังวลสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวค่ะ ก็มีคำถามนะคะว่าสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นปลอดภัยหรือไม่ ล่าสุดนะคะนายพัลลภแซ่จิวประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่า นับตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อรายล่าสุดนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวนะคะ ยกเลิกการจองห้องพักค่ะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ลดลงค่ะ แต่ว่ายังเป็นจำนวนไม่มากนะคะร้อยละ 5 เพราะฉะนั้นทำอย่างไรนะคะ อนาคตนักท่องเที่ยวถึงจะกลับมาท่องเที่ยวได้ดังเดิมสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ร่วมกับ 7 สมาคมในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ 2015 สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือเชียงใหม่ สมาคมไทยล้านนาสปา สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวแม่แตง สมาคมผู้ประกอบธุรกิจสินค้าหัตถกรรมบ้านถวาย และสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีมติร่วมกันที่จะสร้างความมั่นใจให้แก่การท่องเที่ยวที่จะมาเยือนเชียงใหม่ในเดือนธันวานี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ยินดีมอบเงินเป็นค่าทำขวัญ 100,000 บาทให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเชียงใหม่แล้วนะคะ เกิดข้อผิดพลาดสัมผัสและไปติดโควิดก็คือพูดง่ายๆนั่นก็คือใครนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วติดโควิดกลับไปนะคะ เขาจะให้เงิน 100,000 บาท แต่ถ้าใครนะคะสูญเสียหรือเสียชีวิตนะคะมาจากโควิดแล้วติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ เขาจะมอบเงินให้ 1 ล้านบาทค่ะนายพัลลภนะคะยังแสดงความมั่นใจมาตรการสอบสวนและควบคุมโรคของทางราชการนะคะทำได้ดีและรวดเร็วนะคะ ทั้งยังติดตามหาผู้สัมผัสการกักตัวตรวจหาเชื้อ ประกอบกับไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อที่ไม่ได้ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังหลายแห่งนะคะทำให้มั่นใจว่าไม่มีการแพร่ระบาดของไวรัสเนี่ยโควิดอย่างแน่นอนค่ะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเชียงใหม่ประกอบกับพฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนไทยที่ส่วนใหญ่มาเชียงใหม่จะไปเที่ยวตามสวนดอกไม้ธรรมชาติ ซึ่งทั้งหมดนะคะเป็นสถานที่โล่งอากาศถ่ายเททำให้มั่นใจถึงความปลอดภัยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่วางแผนไว้ว่าสิ้นปีนี้ หรือในช่วงเดือนไฮซีซั่นเดือนธันวามกรานะคะ ใครจะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาได้เลยค่ะ ทางมาตรการการควบคุมโรคนะคะ เขาก็จะดูแลกันเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพ ทางช่องต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ ครั้งหน้านะคะจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆสำหรับครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ